สบายดีพี่น้องหมดสุขุทุกคนนะจ้ามามา กินข้าวพี่น้องอบไก่พี่น้อง อันนี้อิหยังเฮ้ยก้อยสบายนางพี่น้อง
ก็สบายนาง
มามาเสือข้าวคั่วเพชรปลาแดก
ฝีมือไผ
<laughs> ซี่มือข่อยนี่แหละ
ฮะ คือคืออยู่นะ
นี่ก็ อบไก่มามา
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้องสบายดี
มามากินข้าวพี่น้องก้อยสบายนางอบไก่ ญาติใหม่ก็ได้จะออก
ทุกแล้ว
ฮะ
ทุกแล้ว
ทุกเลยเอาคือบอกมากินจ้ะหรือว่าจะเมื่อคุณบ่
บอกแล้ว
ญาติว่าเอาเมื่อกินดูญาติรอบเลิกอยาก
นอนนอนแล้ว มันไม่เราเลิกเลย
สบายดีพี่น้อง
นอนนอน
ว่า
มามามา
จะบอกหรือเปล่า จะบอกหรือเปล่า
บอกแล้ว
แซ่บอยู่ปะ
อืม บอกเมียแล้ว
หืม
บอกเมีย
เชียงเพื่อนก็นั่งบ่มอน นอนเลย
บอกมองเอาเสื้อตึ้งๆใส่
พักกันเนาะก้อย
ถามว่า
ก้อยก้อยซีมก้อยอย่าง
เอาตัวนอนดูพี่น้องวะ
ว่าแบบนี้นะ
มันดูสด
กูไม่ชอบใจ
มือวางไปหา เข็มนอนหน่อย
ทางเบื้องทางมาพาอยู่แล้ว
เจ้าว่าจะไปหากินหน่อยก็มาบ่อยก็บอกไป
มันว่างแล้ว สิบโมงแล้วเก้าโมงครึ่งสิบโมง เรามา
อ่ะผมก็หาจะแต่ละเข็มนอน ลองลองเบิ่ง
ครัวนะ
ฮะ
ครัวเอา
เออคั่วเอาแล้วลอง
ครัวในทราย
ไว้ใส่ขาวใส่หยังลองเบิ่ง
จะใช่เนาะ
เออ
มีมีใช่
ครัวในขี้เหงื่อไปต่อ
ครับชอบมักขึ้นนะ
ได้หลายแล้วมาหมกหรือว่าอ้อมะ แซ่บ
เมื่อไปเมื่อใดตัวหนึ่งเนาะ แต่พอกระเทิน
ที่ขาค่ำได้เลยปล่อยไป
เอาได้หลายตัวโอเคอยู่ คันมันมีป่าอ้อยป่าอย่างนี้มันกับบ่มาอยู่มันก็บ่อยู่แล้วขางกันเนาะมันบ่
เออ
ทางเมืองนะ
แปลกนะ ตัวน้อยมันอยู่แล้ว
นอนแล้ว
มันรับบอกกิน กินกาเก้งว่างโดน โอ้บอกออโต้ ไม่ว่าจะให้ว่ากินก่อนโลดวะ
เนาะ
คันบ่นอนก็กินก่อนโลดวะรู้สึกว่า นี่คือนอนรับเลยแล้วไป ตอนเช้าไปแล้ว เมื่อยเลย
อืมตัวใส่อะไร ตัวไข่
เรื่องปวดส้นมันแตก
ซื้อมาเป็นโต บอกไม่เขา
สิ่งอะไร
เนี่ย
อืมอืม
พักมา เฮ้ย
มากินเลย
เฮ้ยไป
มันบอกกินตัวเดียวยอมรับมันบอกกินพอลงคอยมากที่สุด
เป็นยังไง
อ่ะ แดน บอกกินแลน
ไป
เอาโอเค กินไปเลยมากเลยเห็นกระโตว่าได้เรื่องคล้ายๆคือกับแก้
งูได้กินบ่
กิน เล่นเนี่ยเอาบุกินยันเอายากับแก้ถ้าให้กับแก้เขาจะเดินแล้ว แก้กับกระโตหรือว่า เนี่ยยาสองอย่างนะเนี่ยยาวิ่งกับยา
กินงูแต่บ่กินแรง
มันเหยียง นั่นยาน เหยียงกินแล้วอืดลอย
บอกกินหมากับแมวว่ะ
ไข่มันนั่น
กินมั้ย หมาแมวบอกกินได้ขาด
เคยกิน
ลิง ลิงบอกเคยกิน อ่ะเคยสมัยตะกี้ สมัยพูดไปน้องตอน วัยรุ่นไปเลยปะสมัยเฮียไปแล้ว
กินดีมาพอ
ลิงบอกเคยกินลิงเห็นแต่ว่าเขาแซ่บแซ่บ ลาบอย่างเขาเป็นลาบโพนลาบเทินเขาอะไร
ลิงเป็นเนาะคือคนมันบางทีแล้วเออ
กินได้แท้
เนี่ยมันปลาเขา
เคยบ่อ้าย นี่นะ
บ่เคยกิน แล้วก็บ่กินอีก คล้ายๆคือคนคืออย่างนี้ เอาเคยกินแล้วบ่กินมัน
<laughs> เอาตอน
ปิ้ง ปิ้งก้นไก่
คนไก่บ่
ก้นมันแต่ว่ากับกระดูกมันเนาะ
อืม
กระดูกมันยาวออกมาจากคน
ทางเฮ็ดเนาะ
แต่คือปิ้ง มันมัน อ้วนอ้วนอยู่ปิ้ง มันมันเลย ครับ
มื้อนะ ไปสวรรค์ ซื้อไก่งวง เขาอยู่นอกอะไรเลย
ซื้อลำพัง
จาก จากเร็วเลย
ซื้อลำพัง
ซื้ออันไก่ง่วงตัวหาแซน
กินบ่ มาเถอะ
เขาจะปิ้นมาดิปิ้นบ่เป็นมัน
อย่างมอง
สุดท้ายปิ้งกับพบ
ตัวห้าแสน
ไปแป้ง
ห้าโลเลยเนาะขอห้าโลละแสนแล้ว
อืมเอาโล
ห้าโลห้าแสน
โลละแสน
แพงไม่แสนเลย
เขาจะคิดปิ้นเนาะ
เขาไม่ได้แปลงหรอ
เป็ดเลยแป้งเขาบอกแซ่บกว่าเลือดเป็ดเลือดไก่
ไม่เอาเหรอ
ก็
แซ่บนะแซ่บคนละแบบ
บ่เคยอ่ะบ่เคยจะเถื่อ
รสชาติรสชาติแบบ แบบแบบ
มา
เบิ่งเลย
นี่แบบ
เบิ่งเลย
บ่เนี่ย
ลอง
เอาไทยก่อน เอ็มพี่น้อง มันจะเกิดเนี่ยซะเกิดว่ากิน เอาลูกเกิด อิ่มก็อิ่มเนี่ย ว่างเรียบร้อยแล้ว มือสักเครื่องพอมือ น้ำมันจะสาดไปน้ำ หนาวเด้มือหนาวเด้อมือนี้หยุด เนาะ
หนาวเย็น
ว่า
เออ
ไอ้เมื่อค่าย
เป็นงอขับรถมันบ่จำเป็นไม่อยากไปเลย
นอนตื่นตื่นเช้าทันนะปะ
มันเย็น
พี่ข้าตื่นเช้าเนาะ
เออบ่เรื่อง ทันอยู่ทางบ่อยากตื่น อีกครั้งรถตอนเช้าให้เย็น
เมื่อไหร่ใครได้รอดทดดาวเนาะตื่นเช้ามาเลย
เออ อืม
ได้เฮ็ดโลดนะ
มันนี่ก็สุมไฟไว้แล้วนั่น สุมไฟไว้มือ
นะ
มันเป็น
ไปตอนกลางคืนเลย
สุมไว้มันมอดจากเตานะ
เออ
ตอนเช้ามาก็สุกฟืนใส่กันติดเลย
อืม
ถึงห้องดัง
เอาบ่ทันเนาะ
ลูกจักโมงลูกมึงเก่าลูกกิน
โอ้ยามหนาวนี่ห้าโมงก็เลยเอาลุกนี่
บอก
มันห้าโมงครึ่งแล้วล่ะเราเล่นไฟ
แต่ว่ามันก็น่าแจ้งได้ดอกเพราะว่า
อืมน้ำแจ้งหกโมงหกโมงกว่าไปถึงแจ้ง ครึ่ง ตื่นเช้าอะไรก็แล้วไว้ก็เว้นละไปนอนที่เช้า ก็เวลานอนตื่นสามโมงครึ่งสี่โมง ยามนี้ห้าโมงแต่มันจะ สี่โมงห้าสิบตอนลุกได้นะ มันปลุกอยู่แต่ว่าอยากลุกก็ ลุกได้ คันเฮาบ่ลุกอ่ะสิบนาทีปลุกอีกสิบนาทีปลุกอีก
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสบายดีพี่น้องบาย
บ๊ายบา ย
บอกมาเลย
ได้